อาชีพเกษตรต้องรอฟ้าฝน หรือต้องรอโอกาสดีๆกับทุนก้อนโต ถ้าโชคร้าย คุณอาจจะพลาดจนขาดทุน เพราะราคาตลาดที่ต่ำลง สวนกับค่าแรงงานและต้นทุนที่สูงขึ้น คุณกำหนดอนาคตตัวเองได้ ขอเพียงคุณมีความรู้ ความมั่นใจ เปิดใจพบกับบุคคลที่ผมจะพาไปพบ เพราะพวกเขาคือเศรษฐีเกษตร พวกเขาจะมาจุดประกายความคิดให้คุณ พร้อมเผยกลเม็ดเคล็ดลับ ให้คุณกลายเป็นเศรษฐีเกษตรคนต่อไป โอ้โห แปลงตะไคร้กว้างใหญ่ไพศาล โอ้สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับทีมงานเศรษฐีเกษตรนะครับ พามาถึงอำเภอวิหารแดงที่จังหวัดสระบุรีครับ เพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่นะครับมีคนหนุ่มคนหนึ่งครับที่ปลูกตะไคร้นะครับเป็นร้อยไร่เลยครับ จากเดิมนะครับที่เขาทำงานวิศวะ แต่เขามาปลูกตะไคร้เป็น100ไร่แล้วก็ปลูกส่งออกครับ เราจะมาดูกันว่าการปลูกตะไคร้นะครับจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้อย่างไร ตามผมมาชมกันครับ อ้าวอยู่นี่เองครับ สวัสดีครับคุณพยนต์ครับ โอ้โหวันนี้มารบกวนเวลาหน่อยครับ
ครับผม
จะมาขอความรู้การปลูกตะไคร้นิดนึงนะครับ เห็นว่าปลูกเป็นร้อยไร่เลย
ครับผม
ได้ยินคำล่ำลือมานานและเพิ่งมาเจอตัวจริง
ครับ
อันนี้ทั้งหมดเลย100ไร่ตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
เศรษฐีเกษตรของเราในวันนี้คือคุณพยนต์ มูลเกิด แห่งสวนกายกานต์ ที่จะมาเปิดเผยเคล็ดลับการปลูกตะไคร้ให้รวยกันครับ คุณพยนต์เล่าว่าเรียนจบปริญญาตรีแล้วก็ไปทำงานเป็นวิศวกรอยู่10 ปี เลยอยากมีอาชีพเป็นของตัวเอง พอดีครอบครัวมีอาชีพทำสวนส้มเป็นทุนเดิม จึงลงปลูกตะไคร้มาได้2 ปีแล้ว ทุกวันนี้สร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยครับ
ก็คือปัญหาหลักๆของผมเลยก็คือเรื่องของการปลูกเนี่ยแหละครับในเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือเนื่องจากเรามีความรู้เรื่องการเกษตรบ้างก็ดีแต่ว่าเราไม่เคยลงหน้างานจริงพอเรามาทำปลูกจริงเนี่ยการที่จะผลิตต้นตะไคร้ให้ต้นใหญ่ๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากเพราะว่าครั้งแรกๆที่ผมปลูกปัญหาก็คือตะไคร้ต้นเล็ก ออกมาไม่ได้เป็นที่ต้องการของตลาดก็ต้องตรงนั้นก็ต้องไปแก้ไขโดยการไปหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ทดลองปลูกหลายๆ ครั้งหลายๆ รอบจนสามารถผลิตตะไคร้ออกมาต้นใหญ่ได้ครับผมในคติประจำใจของผมก็คือผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยครับเราทำได้ถ้าเราคิดว่าตั้งใจจะทำมันถ้าเราคิดว่าทำได้เนี่ยผมเชื่อว่าผมทำได้ครับ ผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยครับเราทำได้ถ้าเราคิดว่าตั้งใจจะทำ ก็อยากฝากไว้สำหรับ เพื่อนๆที่สนใจที่จะปลูกตะไคร้นะครับก็อยากให้ศึกษาข้อมูลเรื่องการปลูกหาตลาดไว้รองรับด้วยนะครับในตลาดใกล้ๆบ้านก็ได้อะไรเงี้ยนะครับผมเพื่อที่เวลาที่มีผลผลิตแล้วเนี่ยจะได้มีแหล่งขายที่แน่นอนครับผม
คุณผู้ชมครับขณะนี้นะครับผมอยู่กับคุณพยนต์นะครับซึ่งต้องบอกเป็นคนหนุ่มใจกล้านะครับที่สามารถปลูกตะไคร้ทีเดียว100ไร่นะครับต้องสอบถามคุณพยนต์นิดนึงครับว่ามีความมั่นใจยังไงครับในการปลูกตะไคร้แล้วก็ทำให้แบบเป็นแปลงใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ครับ ครับก็เห็นว่าตะไคร้เนี่ยเป็นพืชที่ลงทุนน้อยนะครับแล้วก็มองว่ามีช่องทางทางการตลาดทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอะครับผม
ครับ ครับผม
ครับ
ที่ว่ามันมีช่องทางตลาดเพราะว่าไงคนบริโภคเยอะหรืออะไรมาก
ก็ส่วนใหญ่แล้วคนไทยเนี่ยก็จะบริโภคตะไคร้ซึ่งเป็นส่วนประกอบของพวกเครื่องแกงอยู่แล้วอะครับผม
ครับยังไงก็ต้องใส่ตะไคร้
ครับ ใช่ครับผม
ขายได้แน่นอนแต่จริงๆแล้วถ้าคนดูอาจจะบอกว่าตะไคร้เนี่ยมันเป็นพืชที่ราคาไม่ค่อยแพง
ครับผม ครับ ผมมองว่ามันราคาไม่ค่อยแพงแต่ว่ามันก็ลงทุนน้อยเมื่อบวกลบแล้วก็คิดว่าได้ผลกำไรอยู่ครับ
อ๋อครับก็เลยมั่นใจที่จะทำนะครับผม
ครับ ครับผม
คุณพยนต์บอกว่าตะไคร้ไม่ต้องใช้พื้นที่หรือแรงงานเยอะก็ได้ ไร่ใหม่ให้ลงปลูกสัก3ไร่ใช้แรงงานในครอบครัวสักคน2คนก็พอครับ จะลงปลูกแบบทำร่องน้ำหรือปลูกเป็นไร่แล้วให้น้ำด้วยสปริงเกอร์ก็ได้ครับถ้าลงทุนใหม่ๆก็ตกไร่ละ 5,000 บาทรวมระบบน้ำแต่ถ้ามีต้นพันธุ์แล้วก็ลงทุนได้ละ 2,000 บาทเท่านั้นครับ คราวนี้ตะไคร้เนี่ยนะครับเวลาปลูกนะครับ พื้นที่ 2-3 ไร่เนี่ยเราปลูกได้กี่ต้นกี่กอแล้วก็ผลผลิตได้ยังไงบ้างในระยะเวลากี่เดือน
อ๋อครับผมก็2-3ไร่เนี่ยเรา ก็ปลูกได้ ใช้ต้นพันธุ์เนี่ยต่อไร่เนี่ยประมาณ200กิโล
ครับ
ครับก็ต่อไร่ก็ได้เป็นประมาณ2,000หลุมต่อไร่
2,000 หลุม
ครับผมแล้วก็ผลผลิตต่อไร่เนี่ยก็ได้ประมาณ2,500กิโลถึง3,500กิโลต่อไร่ตอนที่เก็บเกี่ยวนะครับผมครับ
ครับ ครับ ถ้าตีไปสัก2,500 กิโลถ้า 3 ไร่
ครับ ครับ
ก็เท่ากับ 7,500 กิโล
ครับผม
ในระยะเวลากี่เดือนครับ
6เดือนครับ
6 เดือน
ครับผม
นะครับตอนนี้กิโลละเท่าไหร่ครับราคา
ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ10บาทต่อกิโลครับ
เป็นเฉลี่ยทั้งปี
ใช่ครับผม
มีแพงๆกว่านี้ก็มีใช่ไหม
อ๋อมีครับ
อ๋อครับแต่ว่าตามสุดนี่คือ10 บาทละ
ครับประมาณนี้ครับ10 บาท
ประมาณนี้ งั้น7,500 กิโล
ครับ
นะครับกิโลกรัมละ10 บาท
ครับ
ได้ 75,000
ครับผม
อันนี้ขั้นต่ำ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะถ้าขั้นสูงนี่กิโลเท่าไหร่ครับ
ก็เคยขึ้นไปถึงกิโลละ20บาทอะครับผม
โอ้โห
ครับ
นะครับก็มีประมาณโอเคประมาณแสน 140,000 150,000ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับผม ได้ครับ
แค่3ไร่อย่างนี้นะ
ใช่ครับผม
โหเป็นอาชีพที่น่าสนใจมาก
ครับผม
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้คุณพยนต์มาสอนวิธีการปลูกตะไคร้นะครับทำไงให้ได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับแล้วก็เป็นเศรษฐีได้เป็นได้ไหมครับอาชีพนี้
ได้ครับผมเป็นได้ครับผม
งั้นเดี๋ยวพาไปดูเลยครับ
ได้ครับผมครับ
โอเคครับผม เอาละครับพี่พยนต์ครับตอนนี้แหละครับผมอยากจะรู้แล้วครับว่าวิธีการปลูกตะไคร้ให้เป็นเศรษฐีเนี่ยเขาทำกันยังไงพี่
อ๋อครับได้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับแปลงปลูกตะไคร้ครับ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมนี่เริ่มปลูกแล้วใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับผมอันนี้เพิ่งจะเริ่มปลูก เนี่ยครับอย่างที่เห็นก็คือขุดหลุมใส่เรลงไปแล้วก็ปักตะไคร้
อ๋อ
ครับ ระยะห่างก็ประมาณ1 เมตรนะครับระหว่างกอระหว่างแถวก็ประมาณ1 เมตรเหมือนกัน ครับ
ผมอย่างนี้เองแหมสนใจสนใจนะครับ
ครับผม ครับ
ไม่ยากเย็นอะไรใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ครับผม
ก็คือขุดหลุมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ก็คือบนสันร่องนี่เอง
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับร่องนี้เราควรจะมีหน้ากว้างอะไรขนาดไหนไหมครับ
ก็ประมาณ7 เมตรอะครับร่อง
ครับ
ครับแล้วก็จะปลูกได้ประมาณ5 แถว
5แถว
ครับผม
นะครับคราวนี้แถวแต่ละแถวนี่ควรจะมีความกว้างความยาวเท่าไหร่
ก็ควรจะห่างกันประมาณ1 เมตรครับผม
1 เมตรนะครับ
ครับผมเพราะว่าเวลาที่กอใหญ่แล้วจะได้ ไม่สุมกันจะห่างกันพอดีครับผม
ครับ อย่างที่พี่บอกเป็นดินเลนคือยังไงฮะ
ดินเลนเนี่ยเนื่องจากของผมเนี่ยเป็นท้องร่องก็เลยเอาประยุกต์เอาดินเลนเนี่ยขึ้นมาใช้ในการปลูกข้อดีก็คือช่วงที่เราเอามาใส่ในหลุมแล้วปักไว้เนี่ยช่วงวันสองวันแรกเนี่ยเรายังไม่ต้องรดน้ำเพราะว่าในเลนเนี่ยมีน้ำอยู่แล้วครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ครับผม
คือผมนึกถึงอะไรไหมนึกถึงหลุมขนมครกอย่างนี้
อ๋อครับประมาณนั้นเลยครับ
ใส่ขนมครก แล้วเอาพวกต้นหอมโรย
<laughs> ใช่ใช่ครับผม
คืออย่างนี้เราไม่ต้องรดน้ำเลย2 วัน
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ว่าวิธีการที่ปลูกทั่วไปแบบเอ้ยขุดมาแล้วก็ดินกลบมันไม่ต้องอย่างนั้นก็ได้
ครับใช่ครับ
อย่างนี้ดีกว่า
ก็จริงๆไม่ได้ดีฝ่าก็คือใช้ได้เหมือนกันจะปลูกแบบสะดวกกว่า
สะดวก ความสะดวก
ใช่ครับผม
โอ้โห คุณพยนต์แนะนำว่าต้นพันธุ์ตะไคร้ควรมีความยาวสัก1 คืบแล้วชำไว้จนมีรากบ้างแล้ว นำมาลงปลูกหลุมละ2ต้นหลังจากปักดำในดินเลนแล้ว3วันก็เริ่มให้น้ำ ช่วงนี้ต้องให้น้ำทุกวันไปจนครบ10วันก็ให้น้ำเป็นวันเว้นวันครับ จนตะไคร้เริ่มแตกกอก็ให้น้ำแค่ 2-3 วันครั้งก็พอ ตะไคร้เป็นพืชที่ชอบน้ำน้อยการให้น้ำมากอาจเกิดเชื้อราตามมาครับ ในการปลูกนะครับ มันต้องมีการให้ปุ๋ยเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ปุ๋ยจะเริ่มให้เมื่อไหร่เนี่ย
ก็เมื่อประมาณ 25 วันหลังจากปักต้นกล้าไปแล้วเราก็จะให้ปุ๋ยครั้งแรกครับผมครับผม
ครับ แนะนำปุ๋ยนิดนึงครับใช้ปุ๋ยอะไรดี
ผมใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับเป็นมูลไก่อัดเม็ดในครั้งแรกที่ใส่อะครับผมครับก็ต่อไร่ใช้ประมาณ
ครับ ครับ
20 กิโลต่อไร่
20 กิโลต่อไร่ถ้าเกิดต่อต้นหรือต่อกอเนี่ยเท่าไหร่
ก็ใช้ประมาณหยิบมือหนึ่ง
ไม่เยอะ
น้อยๆไม่เยอะครับผม
ถ้าเทียบก็คือไม่เกินประมาณอาจจะ2ไม่เกินช้อนโต๊ะ
ใช่ประมาณนั้นครับผมประมาณ1ช้อนโต๊ะอะครับผมประมาณครับ
นิดนึงนะฮะ นิดนึงนิดนึงนี่ใส่ไปอย่างนี้
ครับผมใช่ครับผม
แล้วถ้าเป็นเคมีจำเป็นต้องใช้เคมีไหม
ก็จริงๆแล้วแต่ความสะดวกของผู้ปลูกในแต่ละพื้นที่ถ้าไม่มีพวกปุ๋ยอินทรีย์ก็ใช้ปุ๋ยเคมีก็ได้ปริมาณก็เท่ากันก็คือ20กิโลต่อไร่
ครับ ครับ ครับ
ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะต่อกอครับผม
เป็นสูตรอะไรดีครับ
ก็ใช้เป็นสูตร2577
2577คือจะเร่งลำต้นเร่งอะไรพวกนี้
เร่ง ลำต้นเร่งการแตกกอของตะไคร้ครับ
อ๋อ
ยิ่งแตกกอมากตะไคร้ก็จะกอใหญ่เวลาเก็บเกี่ยวก็จะได้ผลผลิตต่อกอเยอะครับ
อ๋อครับอย่างที่บอกคือตะไคร้ถ้าอยากให้มันมีลำต้นโตอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องใช้ปุ๋ยที่มันถูกวิธี
ครับ ครับผม ครับ
ในช่วงอายุ 2 เดือน ควรฉีดพ่นสารป้องกันเชื้อราให้ตะไคร้สัก1ครั้ง และให้ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีสูตรเดิมอีกสักเดือนละครั้ง ในเดือนที่ 2 และ 3 จนกระทั่งเข้าเดือนที่ 4 ก็จะเป็นการให้ปุ๋ยเป็นครั้งสุดท้าย ครั้งนี้จะให้ปุ๋ยบุญไก่อัดเม็ดต่อไป หรือจะใช้ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอ เพื่อเร่งให้ลำต้นอวบใหญ่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นครับ โอ้โหคุณพยนต์ครับที่พามาดูตะไคร้ที่โตเลยฮะอันนี้กี่เดือนนะฮะเนี่ย
ครับ อันนี้อายุประมาณ6เดือนนะครับผม
อ๋อ6 เดือนนะครับ
ครับผม
โอ้โหแปลว่าจริงๆแล้ว6 เดือนนี่คือระยะเก็บเกี่ยวได้แล้ว
เก็บเกี่ยวใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แปลว่าจาก4 เดือนมาต้องดูแลอะไรยังไงบ้างครับที่บอก4 เดือนล่าสุด
ก็จาก 4เดือนก็ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วครับก็ดูแลเรื่องการให้น้ำแค่สัปดาห์ละ2ครั้ง
เหมือนก็เป็นระยะที่เป็นพืชผักปลอดภัยก็ต้องทิ้งระยะอย่างนี้
ใช่ ครับผมครับ
ใช่ไหมฮะให้แต่น้ำอย่างเดียว
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าปลูกเนี่ยขั้นต่ำถ้าเกิดสัก3 ไร่นี่กำลังดีเลย
ครับผม ครับผม
นะ3 ไร่เนี่ยผลผลิตเนี่ยก็ประมาณเท่าไหร่ครับถ้า3 ไร่
7,500 กิโล
7,500 กิโล
ครับผม
นะฮะก็กิโลละ10 บาทโดยเฉลี่ยอันนี้คือขั้นต่ำเนาะ
ครับครับผมใช่ๆประมาณนี้ครับผมครับ
นะฮะ ก็ตกเป็นเงินประมาณ 75,000นะฮะแต่ถ้าราคาดี
ครับผม ก็อาจจะได้ไปถึงกิโลละ20 บาท
20 บาทมันมีฤดูไหมครับที่ราคา20
ครับผม
บาทเนี่ยฤดูไหนอะไรยังไง
ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงฤดูแล้งราคาก็จะดีเพราะว่าในบางพื้นที่ก็จะปลูกไม่ได้ในฤดูแล้งหรือว่าปลูกก็อาจจะได้ผลไม่ดีในฤดูแล้งครับผม
งั้นสังเกตว่าตะไคร้ถ้าจะให้ออกได้ทำได้ตลอดปีก็ต้องเป็นที่ที่มีน้ำ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับถ้ามีน้ำก็โอเคไปเจอช่วงที่ราคาดีได้ในฤดูแล้งได้
ใช่ครับผม
โอ้โหอันนี้ก็น่าสนใจนะอาชีพนี้นะ
ครับผม
75,000ถ้าดีๆก็อาจจะถึงประมาณสัก 150,000ได้สบายๆ
แสนกว่าบาทครับผม ครับ
นี่แปลว่าจริงๆแล้วตะไคร้นี่ถ้าคนจะมองว่าเป็นอะไรที่ดูเบสิกง่ายๆแต่จริงๆทำเงินได้เยอะ
ใช่ครับผม ครับ
ครับผมความต้องการก็เยอะ
ความต้องการของตลาดก็ยังมีอยู่ครับผมครับ
ครับผมอันนี้ถามนิดนึงตะไคร้นี่เป็นพืชที่เลือกดินไหม
จริงๆดินได้ทุกประเภทเลยครับแต่ว่าปัจจัยหลักๆคงจะเป็นน้ำมากกว่าครับผม
ขอให้มีน้ำ
ใช่ครับผม
ทำได้ตลอดปี
ใช่
ปลูกที่ภาคไหนก็ได้
ใช่ครับผม
แปลว่าเป็นพืชที่ เรียกว่าใกล้ตัว
ครับ
นะฮะแต่บางคนอยากใกล้เกลือกินด่างนะฮะคือทำเงินก็ได้อาชีพนี้
ครับ ครับ
ถ้าสนใจจะขอข้อมูลโทรถามคุณพยนต์ได้ไหมครับ
อ๋อได้ด้วยความยินดีครับผม
แปลว่าไม่เคยปิดบังข้อมูลได้ส่งเสริมตลอด
ใช่ครับผม
เป็นเกษตรกรด้วยกัน
ครับผม
บอกเบอร์ติดต่อได้ไหมครับตอนนี้
ได้ครับยินดีครับก็ 081นะครับ806
ครับเบอร์อะไรครับ
9899นะครับผม
ครับผม
ครับ
ครับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับอยากจะปลูกตะไคร้มาปรึกษาคุณพยนต์ได้นะครับแล้วก็อาชีพนี้นะครับมีโอกาสเป็นเศรษฐีเนาะ
ครับผม
นะครับอาจจะไม่ต้องปลูกเยอะก็ได้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าปลูกก็เยอะก็โอเค
ครับ ครับ
ถ้ามีตลาดส่งแล้ว
ครับผม
นะครับ อยากจะรู้เรื่องการตลาด
ครับผม
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูการตลาดกันดีกว่า
ได้ครับยินดีครับผม
นะครับขอบพระคุณครับ ไปเลยดีกว่าครับ
ครับผม
คุณผู้ชมที่สนใจจะปลูกตะไคร้นะครับแต่ว่าอาจจะปลูกสัก3ไร่เนี่ยกังวลว่าถ้าจะทำตลาดจะหาตลาดที่ไหนนะครับต้องสอบถามจากพี่พยนต์ครับพี่พยนต์ครับ
ครับ
ต้องสอบถามพี่พยนต์แล้วครับว่าในด้านของการปลูกตะไคร้นะครับรายใหม่ๆที่ปลูกเนี่ยอยากจะหาตลาดจะเริ่มยังไงดีพี่
ครับผม ครับ ก็เริ่มจากรอบๆบ้านตัวเองก่อนเลยครับก็อาจจะไปตลาดใกล้บ้านหรือว่าโรงผลิตพริกแกงใกล้บ้าน
ครับ
เข้าไปติดต่อเขาได้เลยครับว่าเราจะปลูกตะไคร้อีก6เดือนเราจะมีผลผลิตมาขายให้กับเขาเราเริ่มจากตรงนั้นก่อนครับผม
ก็แปลว่าตลาดใกล้ๆบ้านนี้ก็คือเขารับซื้ออยู่แล้วปกติ
ครับ ใช่ครับผม
เพราะว่าเขาต้องไปทำแบบลักษณะของเครื่องแกงอะไรขายอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
โรงงานที่รับซื้อก็เป็นโรงงานทำพวกเครื่องแกงอะไรพวกนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เข้าไปดูเขาก่อนคุยกับเขาก่อนใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ
แปลว่าตรงนี้จริงๆความต้องการมันมีเยอะ
ก็มีความต้องการอยู่ครับในแต่ละพื้นที่ก็ต้องมีการผลิตเพื่อจำหน่ายในพื้นที่เป็นเบื้องต้นอยู่แล้วครับผม
อืม อ๋อครับผม
ครับผม
คราวนี้ในเรื่องของตลาดเนี่ยพอเราเริ่มแบบมีออเดอร์ที่ส่งแน่นอนแล้วถึงจะมาขยายพื้นที่
ครับ ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเกิด จะขยายพื้นที่เนี่ยต้องมีพื้นที่เท่าไหร่ถึงจะต้องเริ่มมีคนงานเข้ามาช่วยกันตรงนี้ครับ
ก็อาจจะต้องเริ่มเป็นสัก10ไร่20ไร่อะครับตรงนั้นอาจจะต้องมีคนงานเข้ามาช่วยในการดูแลในการเก็บเกี่ยวครับผม
ครับ ถ้า10ไร่20ไร่ต้องมีคนงานสักกี่คน
คิดว่ามีคนงานสัก3คน2-3คนก็น่าจะพอครับในการที่จะดูแลแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่ในตอนเก็บเกี่ยวเนี่ยอาจจะต้องไปจ้างคนจากข้างนอกมาเพิ่มเพราะว่าตอนเก็บเกี่ยวเนี่ยจะใช้คนเยอะนิดหนึ่งครับผม
คือมันต้องการผลผลิตมากๆคือมาเก็บเกี่ยวทั้งแปลงนะครับมันก็ต้องใช้คนเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับผม
เพื่อให้ทันกับเวลาของตลาด
ใช่ครับ
พื้นที่ปลูกนะครับมันแหล่งไหนที่มีเยอะมากน้อยบ้างอะไรบ้างภาคไหนหรืออะไร
ก็ส่วนใหญ่พื้นที่ปลูกตะไคร้เนี่ยหลักๆก็คงจะเป็นภาคกลางที่ปลูกกันเยอะในโซนของจังหวัดปทุมธานีฉะเชิงเทรา
ครับ ครับ
ราชบุรีนครปฐม
ครับ
ครับมีการปลูกตะไคร้ค่อนข้างเยอะส่วนในภูมิภาคที่มีก็เช่นที่เชียงใหม่หรือว่าที่โคราช
ครับ ครับ
ก็มีปลูกบ้างครับผม
แปลว่าจริงๆแล้วถ้าที่ไหนมีน้ำก็จะทำในช่วงที่มีราคาดีได้คือทำให้มีตลอดปีก็ได้
ครับ ใช่ครับผม
อยู่ที่การ control น้ำนี่เอง
ครับผม
ใช่ไหมครับอย่างเห็นเนี่ยฮะตะไคร้เนี่ยสวยมากเลยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะหัวแน่นน้ำหนักดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
ในเรื่องของการส่งออกสักนิดหนึ่งนะเห็นของพี่นี่ก็คือทำเป็น100ไร่
ครับ ครับผม
มีการส่งออกด้วยตลาดต่างประเทศนี่ตลาดประเทศไหนบ้างครับที่ทำส่งนะครับ
ครับก็ส่วนใหญ่ผมจะส่งไปโรงงานที่เขาไป packing แล้วก็ส่งออกก็ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าในโซนยุโรป
ครับ
ครับผมแล้วก็ตะวันออกกลางครับ
ครับ
แล้วก็ทางญี่ปุ่นทางฮ่องกงก็มีใช้ตัวตะไคร้ครับผม
อันนี้คือส่วนส่งออก
ครับผม
นะครับถ้าต่างประเทศที่เขาซื้อไปเขาไปทำอะไรครับ
ก็มีสองส่วนก็คือไปวางขายในซูเปอร์มาร์เก็ตที่บ้านเขาแล้วก็ลูกค้าหลักของเขาคงเป็นร้านอาหารไทยในต่างประเทศ
ครับ อ๋อครับ
ครับแล้วก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบในอาหารไทยซื้อไป
อ๋อ
ปรุงอาหารเองเช่นต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยครับผมครับ
อ๋อครับ ตลาดบ้านเราล่ะครับที่รับซื้อที่นี่ไปส่งที่ไหนกันบ้าง
ครับก็ตลาดในบ้านเราใหญ่ๆก็คงเป็นตลาดไทยตลาดสี่มุมเมือง
ครับ
ครับตลาดหัวอิฐที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ตลาดศรีเมืองที่ราชบุรีครับแล้วก็มีทางภาคอีสานก็จะเป็นที่นครราชสีมาครับ
ครับผม
ผม
ยังรับลูกไร่เพิ่มไหมครับหรือ
ก็รับลูกไร่เพิ่มในส่วนของ area ที่ใกล้เพราะว่าเนื่องจากตะไคร้เป็นพืชที่ว่าเก็บเกี่ยวแล้วเราต้องรีบขาย
ครับ อืมครับ
ครับถ้าเป็น area ที่อยู่ใกล้ๆกันในโซนของจังหวัดปทุมธานีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยินดีครับที่จะรับลูกไร่ครับผม
ก็ยังแปลว่าเกษตรกรที่สนใจในปทุมธานีถ้าสนใจก็ลองมาคุยกันดู
ครับ ได้ครับ
นะครับอาจจะไปเป็นลูกไร่กันได้อะไรคิดว่านะฮะอย่างในช่วงของปีนี้ปลายปีแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
อนาคตการตลาดของตะไคร้เป็นยังไงครับ
ผมมองว่าในอนาคตเนี่ยตะไคร้ก็ยังเป็นอะไรที่สดใสอยู่แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเกษตรกรหรือผู้ปลูกเองเนี่ยก็ต้องพยายามผลิตในเรื่องของคุณภาพให้ได้
ครับ ครับ
เพราะว่าในอาเซียนเองเนี่ยเราก็มีคู่แข่งอย่างที่เวียดนามเนี่ยก็สามารถปลูกตะไคร้ได้
ครับ
ครับปัจจุบันนี้ก็มีผลผลิตจากเวียดนามที่แข่งขันกับเราในเรื่องของการส่งไปขายต่างประเทศอะไรก็ดีครับผม
เราได้เปรียบเขาไหมครับเทียบกับเวียดนามเนี่ยครับ
เราได้เปรียบเขาในเรื่องของ เรื่องของน้ำเรื่องของ ทักษะการปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยปลูกตะไคร้มานานกันพอสมควรแล้วครับผมครับ
ครับแปลว่าจริงๆเราก็ต้องรักษาคุณภาพให้ได้ด้วยไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะแพ้เวียดนามเหมือนกัน
ครับ ครับผม
คือสรุปแล้วเนี่ยตะไคร้เนี่ยก็ยังมีอนาคตดีอยู่
ครับผม
นะครับถ้าสนใจอย่างแรกก็คืออย่างที่แนะนำนะครับให้ไปหาตลาด
ครับ ใกล้บ้านครับผม
ใกล้ๆบ้านดูก่อนแล้วค่อยๆขยาย
ครับ
นะครับหรือจะมาเป็นลูกไร่ของฟาร์มใหญ่ๆก็ได้
ครับ
นะครับที่ใกล้บ้านที่มีลองไปถามเขาดูได้
ใช่ครับผมอย่างผมเองก็ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการปลูกเรื่องของการดูแลรักษาอะไรอย่างเงี้ยครับยินดีแลกเปลี่ยนครับผมครับ
ครับ ครับผมครับงั้นแปลว่า สามารถบอกได้เลยว่าอาชีพนี้มีโอกาสเป็นเศรษฐี
อ๋อมีโอกาสครับ
นะครับแต่ทุกคนต้องขยันนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะครับที่
ครับ ครับผม
เรามีที่เยอะๆสัก นะฮะอาจจะทำสวนทำนาทำไร่แบ่งมาปลูกตะไคร้ซะหน่อย
ครับผม
ปลูกริมคันนาได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้
ปลูกรอบสวน
ได้ครับ
ริมบ่อน้ำก็ได้
ได้ครับ
นะครับเป็นอาชีพได้หมดเลย
ครับผม
ถ้าสนใจก็มาปรึกษาคุณพยนต์ได้นะครับ
ครับ
รับรองว่าอาชีพนี้นะครับเป็นเศรษฐีได้นะครับถ้ามีความขยันและตั้งใจจริงครับเยี่ยมเลยครับ
ครับ
โอ้คุณผู้ชมครับใครว่าปลูกตะไคร้ไม่รวยนะครับปลูกแค่3ไร่นะครับรายได้ 75,000 นะครับถ้าโชคดีก็ได้ถึง 150,000 ครับเดี๋ยวผมจะปลูกตะไคร้วันนี้เลยครับจ้างเด็กมาปลูกไอ้ปลูกเลยตะไคร้
สบายมาก
โชว์เลย เฮ้ยใครเอาให้ปลูกอย่างนี้
ทำไมครับพี่
เอาหัวลงตะไคร้อะ
แล้วก็ไม่บอก
ลงเลย ไม่ใช่เอาหัวลงอย่างนี้
ฮะ
เมื่อไหร่จะรู้เรื่องเนี่ยบ้านอยู่ไหนเนี่ย
ซานฟาน
ไหนซานฟรานซิสโก
ซานฟานรีเวิร์
เฮ้